สวัสดีค่ะ
การทำบุญหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึง
จะ มอบเหรียญเนาะสมเด็จ
ถึงอะไรคะ
เขาคิชกูฏเขาคิชกูดค่ะ
พระเจ้าตากสินมหาราชให้กับโยมเจ้าค่ะรับไปด้วยเนาะคุณโยม
อันนี้เรานานๆทีนะคะ เราก็จะมาทำบุญกัน
ด้านมองเป็นรูปปราสาทด้านหลังจะเป็นรูปรอยพระบาท
ค่ะ
บอกเลยว่าปีละครั้งก็ได้
ตอนนี้กำลังแบบ
เป็น อะไรเอ่ยเนาะคุณโยมด้านนี้นะโมสวยๆ
ดมยาดมนะคะ แบบ เออ เกือบไม่รอด
แล้วก็ตอนเรียนขี่ม้าเนี่ยคุณโยมนะอธิษฐานให้เรียบร้อย
ประมาณนี้
คนนี้นะคะ
เจ้าค่ะ
เป็นคนที่หน้า
อธิษฐานให้เรียบร้อย
อะไรอะไร อะไร
แล้วจะตอน
หน้ามืดที่สุดนะคะ
บาทเนาะวันนี้ตอนท้ายๆ
อันนี้อันนี้เดินมาแล้วบวมมากเลย
เราจะทำพิธีแล้วเจ้าค่ะตามกำลังเนาะ
เอาดูต่อนะคะ ดูต่อนะคะ
ทำบุญหนึ่งร้อยบาทนะจะมอบเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินแผ่นดินเจ้าค่ะ
อ่าสมาชิกเรานะคะ เจ้าแม่แห่งการเซลฟี่นะคะ คนนี้
โยม
ยังเซลฟี่ไม่หยุดนะคะ
บ้า
สมเด็จพระเจ้าตาก
ไหมเพราะหัวหน้ายังไม่มา
คนนี้นะคะ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อนะหน้าที่แห่งนี้
อาหนูมาทางนี้ลูกแล้วเดี๋ยวเอาอธิษฐาน
อีกแล้วเหรอ
อ่าเห็นข้างหลังไหมคะ
ก่อนเนาะ ใจใส่
คนนั้นนะคะ จับจองที่นอนกันแล้วนะคะ
ไหนฝั่งนู้นค่ะดูฝั่งนู้นนู้นนู้นฝั่ง
ชี้หน่อยชายชี้หน่อย
คืนนี้เราจะ
นู้นค่ะ
ชี้
ป่า ไม่ไม่
ดูค่ะคนนี้ คืนนี้เราจะปักกฎที่ไหนค่ะสองคน
นี่ค่ะ คนนี้ด้วยนะฉากหลังนะคะฉากหลัง
อันนั้นคือพานนำทางนะคะคนที่ใส่เสื้อสี
พานป่าพานป่าเมานิดนึงค่ะเลยต้องพักก่อน
พานปุ๊กค่ะ
อ่า ติดต่อติดตามตอนต่อไปนะคะ
อธิษฐานเนาะ
เจอกันใหม่นะคะ
บาย
เย็นเป็นเกณฑ์เนาะหรืออธิษฐานก่อนมีนะแบบ
บายบาย See you.